GEA สี่ห้าสองเก้า นะครับ ทำขบวนสินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับ ที่ เก้าแปดหก นะครับ โอ้โห วันนี้ ห้อยตู้บอพอหอมาด้วยนะครับ สวยงามเลยทีเดียว นี่นะครับ สีใหม่นะครับ ขาวเขียวแดงเลยนะครับ ผ่านลอดสะพานเกือกม้านะครับ บริเวณหลังวัดท่ามะเดื่อไปแล้วนะครับสำหรับขบวน ที่ เก้าแปดหก นะครับ ขบวนสินค้าพัสดุห่อส่งด่วน ต้นทางสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับ กำลังจะมาเข้าจอดรับส่งสินค้าที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ